ค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ จอมพาดูที่ชี้เป้าแปลงสวยวันนี้ จอมพาทุกท่านกลับเข้ามาดูที่ดินคลอง 22 องครักษ์นครนายกอีกครั้งหนึ่งด้วยความคิดถึงด้วยความผูกพันค่ะ ที่ดินคลอง 22 องครักษ์นครนายกของเราชุดนี้เป็นที่ดินแนวบ้านสวน ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินแนวสวนเกษตรชายทุ่งค่ะท่านค่ะ และตอนนี้จอมพาทุกท่านเข้ามาดูที่ดินแปลงตัวอย่างแปลงนี้ค่ะนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นของคุณลูกค้าที่ซื้อกับเราไว้ช่วงชุดแรกประมาณ 2 ไร่ค่ะ ที่ดินของเราดีงามตรงที่ว่าช่วงระหว่างผ่อนเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินได้ อย่างแปลงนี้คุณลูกค้าเจ้าของเริ่มเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินแล้วค่ะ มาลงบ้านน็อกดาวน์น่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ตอนนี้บริเวณรอบบ้านก็เริ่มจะลงพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ค่ะท่านค่ะ ช่วงระหว่างผ่อนก็คือเข้ามาใช้ประโยชน์บนแปลงที่ดินมาลงบ้านน็อกดาวน์แบบนี้ได้นะคะ ปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ มาทำบ่อปลาทำแนวบ้านสวนได้หมดเลยค่ะท่านค่ะ ตอนนี้ของเรายังพอมีแปลงสวยๆให้คุณลูกค้าจับจองเป็นเจ้าของเนาะ ที่นี่ของเราเริ่มต้นอยู่ที่ 1,950 บาทต่อตารางวา ณ ตอนนี้มีขนาดแปลงอยู่ที่ 406 ตารางวา กระทั่งถึง 721 ตารางวานะคะทุกท่านค่ะ สดได้ผ่อนได้เหมือนเดิมเนาะ ที่ดินแนวสวนเกษตรชายทุ่งชุดนี้ต้องถือว่าเป็นที่ดินพื้นที่มงคลมาก เนื่องจากว่าอยู่ใกล้แปลงนาสวนพระองค์องค์พระเทพค่ะท่านค่ะนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้มูลนิธิชัยพัฒนาหรือว่ามูลนิธิหม่อมหลวงบัวกิติยากรค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 062-157-4449 062-157-4449 ที่นี่เดินทางจากกรุงเทพมาเพียงแค่ชั่วโมงเดียวเองค่ะท่านค่ะ ที่ดินแนวสวนเกษตรชายทุ่งคลองเยี่ยมสององครักษ์นครนายกค่ะ